เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ห้า นะฮะ และเราก็จะมาแต่งเจ้ารถคันนี้นะครับ McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ S Coupe เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับทุกคน ซึ่งตัวรถเนี่ยดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ สีเดิมเข้ามากับสีแดงนะฮะ และเสียงรถเขาก็อย่างโหดทุกคนฟังครับ เบิ้ลให้ดูครับโอ้โห ชอบไหมฮะ นี่ชอบเบิ้ลเครื่องหรือเปล่าครับผม และนี่ก็คือมุมมองแดชบอร์ดนะฮะ ก็คือจอสวยมากนะครับ นี่ตรงปกแล้วก็เร่งรอบตัดออกตัวทุกคน โอ้โห ขับเดิมๆให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับ แต่ก็ขับได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วพุ่งมาทางนี้เบาครับ โอ้โห เลี้ยวครับ เลี้ยวไปไหนครับ ไปทางนี้ โอ้โห ทำไมรถมันเบี้ยวๆอะครับผม มันจะดอกออกแนวแบบมันจะปัดหน่อยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะคุมยากนะครับ จากเท่าที่ลองขับมานะครับ กับกับของเดิมนะครับผมตรงมานี่เกียร์ห้า สองร้อยเจ็ดนะครับทุกคนนี่แค่เครื่องเดิมนะครับ เนี่ยมันจะมันชอบสไลด์อะครับ แค่แบบว่าแค่เลี้ยวแบบเลี้ยวเยอะก็รู้สึกเหมือนจะสไลด์ออกหน่อยๆนะวิ่งกับชน อาจจะเป็นเพราะยางหรือเปล่านะครับ หรืออย่างไร แต่ผมว่าเจ้ารถคันนี้ขับเดิมๆมันก็เท่เหลือเกินนะครับ เนี่ยและนี่คือเกียร์หกความแรงตอนนี้ก็น่าจะประมาณสามร้อยครับทุกคน โอ้โหโคตรแรงครับผม มันแรงเร้าใจจริงๆครับ อัดทางตรงมาแล้วตอนนี้แบบว่าบรรยากาศทางตรงเออบรรยากาศสว่างนะครับ ทางตรงสามร้อยบวกครับ ดูข้างๆครับอุ้ยจะชนนะให้ดูอีกทีครับ โอ้โหให้ดูได้แค่นิดเดียวมันจะชนรถโอ้โห ชนไปแล้วฮะหน่อยนึง ลื่นๆนะครับเนี่ยแค่เครื่องเดิมก็แรงสามร้อยแล้วครับผมนะ แล้วข้างหน้าเราต้องซ้ายหน่อยต้องโอ้ยรถสิบล้อโอ้โห ขอดูข้างหน้าหน่อยครับเป็นยังไงโอ้โห ยับเลยครับทุกคน construction งั้นเหรอคุณมาชนผมทำไมครับเนี่ยและรถมันก็วิ่งไม่ดีแล้วครับทุกคนเพราะว่าปรับ simulator ไว้มันจะเป๋ออกซ้ายเลยเห็นไหมอืมคือผมกะจะมาพุ่งเหินนี่ด้วยความแรงที่สุดในโลกครับผมนี่โอ้โห แล้วก็ลงพื้นแบบระเบิดโอ้โห เอาเป็นว่าเราขับรถเข้าบ้านแล้วก็มาแต่งเขาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเราก็ไปเหินต่อได้นะครับผมก็ใส่ piston ก่อนเลยนะครับเปลี่ยนพวก engine นะครับผมระบบ intake ฮะใส่เข้ามาครับก็จะใส่ด้วยความรวดเร็วนะครับทุกคนอะไรที่ดีเนี่ยผมก็จะใส่หมดเลยนะครับผมท่อเทอร์อะไรนี้เป็น racing หมดเลยนะครับ camshaft ก็จัดเต็มนะครับวาล์วนะครับวาล์วซิ่งครับผมแล้วก็เสื้อสูบนะครับเป็น race engine นะครับลูกสูบแล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับผมครบเซตเลยนะครับแล้วก็มีแหวนรองแล้วก็จัดเทอร์โบไปด้วยครับใส่เป็น race twin turbo นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ก็ต้องมาครับเพื่อระบายความเย็นนะครับเดี๋ยวเครื่องน็อกนะครับแล้วก็ flywheel นะครับโอเคฮะ engine ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับมันครบแล้วล่ะแล้วก็มาที่รูปเบรกตรงนี้นะครับก็เป็นพวกช่วงล่างนะครับก็ใช้เป็น diff เอ้ยไม่ใช่กดผิดก็ใช้เป็น Race Spring and Damper นะครับอันนี้นะโอเคน่าจะขับดีขึ้นพวกเอ่ Front anti-roll bar ก็ต้องเป็น sport เอ้ย race เลยครับผมหน้าแล้วก็หลังนะครับเป็น race หมดนะครับ แล้วก็ chassis reinforcement นะครับ roll cage นะครับ ใส่อันนี้ไปนะครับ คือข้างในเนี่ยมันก็จะแบบจะเห็นว่ามีโครงเหล็กนะครับ ทุกคนค้ำไว้เพราะความแข็งแรงนะครับ เวลาเราพลิกอะไรอย่างเงี้ยมันดีนะครับ แล้วก็ weight reduction นะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักไล่เบาครับ โอ้โห แล้วก็ drivetrain นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกชุดคลัตช์อะไรต่างๆนะครับ ก็ใส่ของตึงมานะครับผม ระบบส่งกำลัง transmission นะครับ ก็ดูมีไหนเขียวๆ ผมก็จะใส่มานะครับ ก็น่าจะเป็น race อันนี้นะครับผม แล้วก็ differential นะครับ ก็ต้องเป็น race นะครับ อันนี้ conversion นะครับ มันจะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะ เราไม่เปลี่ยนนะครับ เราเป็นเครื่อง original แต่ว่าอัปเกรดความแรงครับผม โอเค แล้วก็ front bumper นะครับ ก็จะมีของ Duke Dynamic นะครับ Dynamic หรือ Dynamite ก็ขอลองหมุนดูก่อนนะ ก็จะเป็นหนูเป็นคาร์บอนนี้ของเดิมปุ๊บมันเพิ่มมันนิดเดียวแล้วก็ของ Forza นะครับ เอาเป็น Duke Dynamic แล้วกันของ Forza มันดูแบบธรรมดาไปหน่อยนะครับผม มันก็เป็นลิ้นยื่นออกมานะ แต่อันนี้มันก็เออมันก็ดูอลังการดีมันเป็นครีบข้างนะครับ ใส่มา ต่อด้วย rear wing นะครับสปอยเลอร์งั้นเหรอโอ้โหสปอยเลอร์นี้อยู่แล้วดีครับผมนะ มันก็จะยื่นขึ้นมาแบบนี้นะครับ เออ ของเดิมมันจะไม่มีนะครับ อันนี้มันจะมีละ rear bumper นะครับ skirt ด้านหลังนะครับ โอ้โหโคตรโหดครับทุกคนอันเนี้ยดูดีดูยาวขึ้นนะครับ ใส่เข้ามา แล้วก็ side skirt นะครับ ก็ต้องเป็นอันนี้นะครับโอ้เป็นครีบแบบนี้สวยงาม นี่ทุกคนดูฮะ มันเป็นครีบตรงนี้ตรงนี้นะครับ น่าจะออกแบบมาเพื่อการรีดลมแล้วก็ไหลให้แรงยิ่งขึ้นนะครับ และก็ยางนะครับ ยางเนี่ยจะทำให้รถวิ่งดีมากๆเลยนะครับ เอาเป็นลาย Forza แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นยาง semi-slick นะครับ อันนี้แหละดีลุยน้ำได้อะไรได้นะครับ หรือจะเอานี้ก็ได้นะนี่ก็จะไม่มีลายนะครับผม แต่นี้แรงนะครับเนี่ย และลองดูอันนี้นะครับ อันนี้น่าจะสเปคเดียวกันนะครับ ทุกคนลายคาดแดงกับลาย Forza นะครับ แล้วก็อันนี้ก็สเปคเดียวกันนะครับนี่ และนี่ทำไมมันรถรถอ่ะ อ๋อ นี่มันเป็น diff โอเค มันเป็นล้อ diff ยาง diff โอเค เราใส่นี้นะครับ ต่อที่ความกว้างหน้ายางนะครับ ก็เป็นกว้างสุดเลยแล้วกันนะฮะ เออก็จะดีสุด โอ๊ยกดผิดครับ โอเค ใส่เป็นอันนี้มานะ ตึงสุดนะครับผม โอเค หน้าหลังนะ ตึงหมดนะครับ เป็นล้อแบบกว้าง แล้วก็ขนาดของล้อแม็กนะครับ ลองกดดูอันนี้ไม่ดีนะครับ อันนี้ดีแล้ว อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ของเดิมดีแล้ว ของเดิมมันกว้างพอใส่ปุ๊บ มันก็กว้างอะนะ ใส่ปุ๊บกว้าง โอ้มันก็กว้างขึ้นอะทุกคน อันนี้ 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 โอเค เอานี้แล้วกันนะ แล้วก็ล้อหน้าล่ะ ล้อหน้าลองดูนะอู้มันก็กว้างขึ้น แต่มันจะลดเล็กน้อยไม่เป็นไรใส่มา แล้วก็อันนี้เพิ่มความยาวนะครับผมเขาเรียกไงอะให้ล้อมันยืดออกมา โอเค ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีประโยชน์ อันนี้มีประโยชน์ก็ก็ใส่เข้ามานะครับ ต่อกันที่ล้อแม็กนะครับ ล้อเดิม ล้อเดิมมันไม่โดนใช่ไหมทุกคนล้อแม็กลาเรนเดิมๆแต่จริงๆก็สวยแล้วนะฮะก็มาเลือกก่อนนะว่าคุณจะใช้เป็น sport หรือว่า multi-piece หรือว่าจะเป็น Specialized Rim นะครับรอบนี้เราก็ใช้เป็น sport rim แล้วกันนะให้แบบว่ารถมันเป็น racing อ่ะก็เลยเลือกเป็น sport rim นะฮะอันนี้ก็จะเป็นล้อของ s v a n อาร์ ซี สาม นะครับเป็นล้อแบบว่าสีขาวนะครับซูมเข้ามาให้ดูครับก็จะมีรายละเอียดที่แบบว่าเยอะมากเลยนะครับทุกคนเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้ครับดูครับเป็นล้อแรลลี่นะเนี่ยแต่สวยมากอ่ะอันนี้ก็จะเป็นล้อ Buddy Club พี วัน Racing นะครับโอ้โหวันนี้แบบ Racing อ่ะโอ้โหโคตรสวยอะครับทุกคนครับแล้วคือเห็นปั๊มเบรกแมคคาเรนนี่แบบชัดเจนนะฮะให้ดูอีกลายแล้วกันนะครับเป็นลายอันนี้ขอบมันจะเป็นคาร์บอนนะครับทุกคนเป็นล้อไดนาไดแม็กครับไดแม็กเก้า spoke ครับโอเคเอาเป็นนี้แล้วกันนะมันมัน racing ครับผม พี วัน Racing ครับเนี่ยให้เข้ากับธีมรถที่แบบว่าเป็นแบบ sport race อะโอเคเอาอันนี้เลยเอาละฮะเท่านี้เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ rev engine ได้ด้วยนะผม โอ้โห rev อีกทีมาเสียงโคตรโหดมาดูตะกร้ากันเลยครับก็ทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับเดี๋ยวเราก็จะ install เลยแล้วกันนะครับผมจากเดิมมีอยู่ ห้าร้อยหกสิบสอง แรงม้าตอนนี้ก็ แปดร้อยหกสิบสี่ แรงม้าครับทุกคน Performance Class ก็เป็น เอส สอง แล้วนะฮะทะลุไปนู่นโอเค install เลยแต่งเครื่องไปแล้วเราก็มาทำสีกันบ้างครับผมนะสีเดิมก็โหก็สวยแล้วฮะทุกคนสีแดงครับดูสีส้มไหมครับสีส้มแม็กลาเรนนะครับหรือว่าจะดูเป็นสีเทาแลมโบนะครับผมก็น่าจะประมาณอันนี้นะครับมันดูครีมครีมขาวๆเทาๆหรือเปล่านะแล้วก็ฝากระโปรงนะฮะสามารถเลือกใช้เป็นคาร์บอนเงาๆอย่างนี้ได้นะครับโอ้โหดูดุสุดๆแล้วก็กระจกด้วยนะฮะเราก็ใช้เป็นคาร์บอนเงานะครับโอ้โห แล้วก็ฝาหลังไม่ใช่สปอยเลอร์นะครับผมเราก็ใช้เป็นคาร์บอนเงานะครับแล้วก็ปั๊มเบรกครับปั๊มเบรกของแมคคาเรนฮะเราก็จะใช้เป็นเป็นสีแดงนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะฮะแต่สี body ผมจะเอาเป็นสีแดงนี่แหละครับแจ่มแล้วเอาละครับทุกคนแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห สวยไหมครับเนี่ย McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส Coupe เราครับเต็มระบบนะครับเดี๋ยวให้ไปดูใน Forza อีกที่ดีกว่าตรงนี้แสงมันไม่โดนนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับตัวรถแดงล้อขาวปั๊มแดงกระจกรอบกระจกเป็นคาร์บอนนะฮะแล้วก็สปอยเลอร์ด้วยด้านท้ายก็จะมีคาร์บอนแบบนี้นะครับทะเบียน เก้าห้า เลขสวยนะครับล้อสีขาวโอเคเท่ครับประมาณนี้ครับเอาละฮะเรามาลงสนามกันเลยนะครับ Horizon Present Reverse Rio Start Race Event เลยครับผมอุ้ยรถโคตรเท่โอเคฮะคันหน้าเราเป็น Ferrari นะครับผมออกตัวนะครับแต่ละคันก็จะแรงพอๆกันนะเว้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยชน Here we go มา take ที่สอง Action นะครับโอเค ไปกันเลยครับออกตัวที่สี่นะครับนี่ปรับให้มันง่ายขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่ารถเรามันไม่เหมาะที่จะมาลงสนามนี้นะครับมันลื่นแต่ว่าเราก็ยังตามแรมโบอยู่แต่แซงเจ้าซิลเฮียโกตรงนี้แหละมันชื่อสติลเฮียโกครับทุกคนโอ้โห โอเคแซงมาสองร้อยบวกครับผมก็ตรงผ่านแฮร์รี่มิเรชเราอ่านมั่วครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่นะครับเบาครับเส้นแดงครับปื๊ดแล้วเราก็เป็นจ่าฝูงนะครับน่าจะได้ไม่นานเราเดี๋ยวคงโดนแซงมาตามกันมาเป็นขบวนเลยครับผมไปฮะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผ่านโค้งนี้ boost boost ปึ๊บโอ้โหดูดิครับกดเนี่ยมันจะปัดอย่างเงี้ยควันบึ้บเลยครับโอ้โหดูดิเลี้ยวยากครับโอ้โหเดี๋ยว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 โทษโทษโทษอ่ะเริ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ boost เรามี reverse นะครับโอ้โหเริ่มตรงนี้ยังยังแทบจะไม่ได้ครับผมโอ้ยแล้วก็ดูข้างหลังหน่อยโอ้โหเราคือขวางคลองเลยครับจระเข้ <laughs> ทุกคนไม่สามารถแซงเราได้นะครับทางมันแคบนะครับผมแต่เขาก็ขับกันแบบเขาก็พยายามจะไม่ชนเรานะครับแล้วก็คือเย็นเลยครับลัมโบคันนั้นนะครับไม่ได้หรอกหนูหนูจะมาแซงพี่ตอนนี้มันไม่ได้นะนี่มันก็หกสิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นเงี้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอด้วยโอ้โห ทุกคนฮะแล้วดูดิโดนแซงไปหมดเลยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยรู้สึกมันลื่นจัดๆเลยครับเอาละฮะให้ได้ลุ้นหน่อยครับอยู่ที่โหลมันจะได้แบบมี challenge เนี่ยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะแล้วเราก็ต้องรีบแซงทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับมันจะเป็นไปได้หรือครับทุกคนนะครับโอเคเฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย โอเคข้างหน้าโค้งซ้ายนะครับ boost โอเคโอ้โหเร็วเร็วเร็วโอ้โหไม่ขับยากว่ะ เอาละครับเอาละฮะตอนนี้ที่สิบนะครับจบจบขอเลขตัวเดียวอะตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขอแหวกกลางเลยครับไปเลยครับ ซ้ายอีกทีครับโอเคครับขอเลขตัวเดียวเลขตัวเดียวแล้วเนี่ยเลขเจ็ดแล้วโอ้โหก็ยังดีวะ <laughs> เออจบที่เจ็ดนะครับโอ้โห อ้าวที่หกเออดูนับผิดอุ้ยวิวโคตรสวยฮะตรงนี้โอ้โหกดเลยครับวิวโคตรได้ครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าเกมเนี้ยมันเป็นข้อเสียของมันนะครับทุกคนนะครับคือว่าถ้ารถมันไม่ใช่ recommend ให้เราลงกับสนามนั้นๆน่ะเวลาเอาไปลงมันจะลื่นขับไม่ได้ครับผมต้องเลือกรถที่เขาแบบว่า recommend ไว้อะโอ้โหสนามนี้ฝนตกด้วยจะรอดไหมเนี่ยแบบไม่ตกก็ลื่นแล้วนะนี่ฝนตกเข้าไปอีกครับโอเคโอ้โหรีแม็กนี่ว่ารถไฟฟ้าตัวแรงข้างหน้าก็เป็นเฟอร์รี่โหดๆทั้งนั้นนะครับโอเคออกตัวแซงก่อนเลยครับผมแซงขึ้นมาเรียบร้อยครับรอบนี้มันเป็นถนนสนามแบบว่าแบบเถื่อนนะแข่งเถื่อนนะมันจะมีรถคนด้วยครับผมข้างหน้าเข้าซ้ายโอ้โห เบรกแทบไม่อยู่ครับโอเคไปครับโอเคนำครับนำครับโอ้โหดูดิฮะเข้าขวาเบาๆครับเบาๆครับไม่ต้องรีบครับเขาไม่ตามทันหรอกครับผมโอเค ข้างหน้าขวาเอ้ยซ้ายครับอุ้ยมัดด้ามัดด้าอย่างไรโอ้โหรถเต่าครับโอเคครับสวยงามครับเอ้ยไปทางไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นทางเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับแล้วซ้ายนะครับขับแบบเกร็งๆนิดนึงครับมันลื่นครับตรงหน้าแล้วก็ขวานะครับวืดอู้เบาครับเบาเอ๊ทางแบบมองไม่เห็นจริงต่อด้วยซ้ายบืดมีคนตามมาคันหนึ่งครับมันคือใครมันคือใครไม่ต้องไปอยากรู้หรอกครับหันไปดูแล้วก็ชนอีกโอ้ยจะหลุดกดแรงครับจะหลุดเลยครับท้ายจะหลุดครับเข้าขวาครับโอ้โหเสียงท่อปั๊มปั๊มปั๊มเลยครับโอเคทางตรงกดดูได้นะครับบูสดูได้นิดนึงครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้ามีรถมา เพแซงมาเรียบร้อยไปครับ ชิลแฮะ รู้สึกว่าชิลขึ้นนะครับ เราไม่ได้ขับเร็วมากนะ แต่ความเร็วมันก็ สองร้อย เลยนะฮะเนี่ย มันก็แรงนะ จริงๆแล้วอ่ะ สองร้อย ร้อยเจ็ด เลยครับผม ใครจะมาขับแบบนี้ในชีวิตประจำวันนะครับ มันคือ racing เท่านั้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วเข้าขวานี้ เข้าขวาอีกนะครับ อุ้ยอุ้ยจะหลุด แล้วผมก็อัดทางตรงนี้ยาวๆครับทุกคน มันจะมี สามร้อย เห็นนะครับ สองร้อยแปด สองร้อยเก้า สามร้อย โอ้โห แล้วต้องเบี่ยงซ้ายด้วยครับ เบี่ยงเลยปะ เดี๋ยวก่อน โอเคครับ เบี่ยงคือเบี่ยงเลยไหมครับ เบี่ยงเลยไหมครับ ระวังครับ ระวังตอครับ สามร้อยห้าสิบ ครับ เบี่ยงเลยครับ บูสต์ บูสต์ เบี่ยงซ้ายที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห สามร้อย บวก แล้วก็ซ้ายนี่ฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับ อุ้ย อุ้ย ไม่หลุดนะครับ รู้สึกว่าไฟหน้าไม่ทำงานหรือเปล่านะ มองไม่เห็นทางเลย โอเคครับทุกคน ข้างหน้าคือเส้นชัยนะครับ แล้วก็บึ้ม เดี๋ยวพาไปเหินในตอนแรกที่เราเอ่อว่าจะเหินกันนะครับ ไป ไปกันเลยครับ แบบว่าดูด้านข้างไปด้วยครับ เกือบชนรถเต่าอีกแล้วครับ อีก ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แล้วตอนนี้ก็เปิด damage ด้วยนะครับ มันจะเห็นความย่นของรถนะครับผม อัดมาทางนี้ โห แรงไปป่ะเนี่ย อัดไปอีกครับ โอ้โห โคตรแรงครับทุกคน ดูภายในปะล่ะ นี่ ภายในปะอย่างเท่ครับ เราต้องขึ้นนี่นะครับ เนี่ยเลยแล้วมั้งเนี่ย ซ้ายนะครับ เอ้ย โอ้โห ชนไปหน่อยดีครับ เปิดไปหน่อยครับเอาละฮะ มาถูกทางแล้ว รู้สึกว่าต้องมุ่งมาทางนี้นิดนึง โอเค ก็ชนได้อีกหน่อยนะครับ โอเค ยังไม่เห็นนะฮะ ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ อัดไปก่อนนะครับ อีก สองกิโลเมตรนะครับ เราก็จะบินนะครับ กลายเป็นเทพครับ บินบนฟ้า เฮ้ยฮะ แล้วเราต้องซ้ายนะครับ ซึ่งมันต้องก็ต้องเบาด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้โห มาดีเลยฮะ มาดีเลยฮะ สองร้อยแปด สองร้อยเก้า แล้วก็ขึ้นไปเลย สามร้อย ครับทุกคน แล้วรถเราก็สวยอะ ดูดิ แล้วก็ลงแบบโอ้โห แล้วก็ดูสภาพโดยรวมครับทุกคน มันก็ไม่ค่อยยับอะไรมากอะนะฮะ โอเคครับ อุ้ย รถใครแล้วนั่น เอาฮะ อยู่ใน Horizon Oval Circuit นะครับ ก็จะจัดสนามวงกลมหน่อยครับผม เฮ้ย รถ Porsche คันนี้โคตรเท่เลยครับเนี่ย ดำส้มนะครับ โอเค ออกตัวมาแล้ว สนามวงกลมครับ แบบว่า NASCAR ก็มานะครับ โอ้โห ชอบเลยครับ เลี้ยวซ้ายอย่างเดียว <laughs> เลี้ยวขวาไม่ต้อง เลี้ยวขวาทิ้งไปไม่ต้องครับ รถมันเบี้ยวอยู่ตรงนี้ ห้ารอบฮะ แต่ว่ามันเป็นวงกลมน้อยๆอ่ะทุกคนเนี่ย วงแค่นี้ก็สองรอบแล้ว แล้วเราก็แซง อาร์ สามสิบห้า มานะครับ ปูน บูนบูน รอบสองแล้ว ข้างหน้าก็ อุ้ย ข้างหน้าก็รอบสามแล้ว เอ๊ะ หันดูหน่อย โอ้ย ตามมาแบบห่างเลยอ่ะ นี่คือแบบโชว์ความแรงของรถเลยอ่ะ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ สองร้อย นะ แล้วก็ top speed เราอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน เป็นจบนี่ก่อนนะ เอาละครับ รอบสี่แล้วนะครับ หมุนไปดิ ก็อยู่ที่ สองร้อยฮะ กลมๆ ความเร็ว ปื๊ด เอา รอบสุดท้ายแล้ว เฉียดหน่อย อุ้ย มีเครื่องบินด้วย ก็เจ๋ง เท่ากับว่าเราเลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ เราก็จะ winner นะครับ Great Clean Racing winner มาแล้ว winner ต้องชนตรงนี้ด้วย โอเค มาครับ เดี๋ยวมาอัดทางตรงกันเลยแล้วกันนะครับ เจ้า McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ S Coupe ของเราว่าจะอัดได้เท่าไหร่นะครับ สิบ กิโลนะครับ Destination นะครับครับการอัดความแรงต้องไปวิ่งทางขวานะทุกคนโอเคฮะข้ามเลนมาแล้วกดแป๊บเดียวมันก็ สามร้อย บวกแล้วครับนี่ สามร้อยสาม สามร้อยสี่ ครับได้ครับ สามร้อยห้าไหมครับ สามร้อยห้า ครับโอ้โหแต่แบบชิวๆเลยก็ สามร้อยหกสิบ อืมนะครับเหล่ท่อสุดๆครับ ดูโอ้โห แต่ข้างหน้ามีรถนะครับ โอ้โห ดูอีกทีนี่ โอ้โหเกือบชนนะครับ สามร้อยหกสิบสี่ ครับทุกคนโคตรแรง อุ้ยเกือบชนรถเต่าแต่ก็ไม่ชนนะฮะ อีก หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรครับ ที่เดิมครับ มันคือที่บินนะครับ ไม่รู้จะรอดไปถึงตรงนั้นหรือเปล่านะ อัดมาขนาดนี้มันต้องซ้ายด้วยนะครับ แล้วมีรถอยู่ข้างหน้าด้วย ลดความเร็วนิดนึงครับ ไม่งั้นมันจะหลุดนะครับ แล้วมาทางนี้ โอ้โห ยังไงความเร็วก็ต้องลดนะครับ แต่ก่อนขึ้นแรมก็มี สามร้อย บวก อู้ สามร้อย บวกจริง กำลังจะลงในอีก สาม สอง รถคันนี้ค่อนข้างทนเลยแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมี damage นะครับ อย่าลืมไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยครับผม